สวัสดีครับ พบกับ KruKrit สอนแบบฝึกเลขป.1 คำชี้แจง วิดีโอคลิปนี้จัดทำเพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองสอนเด็กทำแบบฝึกหัด ห้ามลอกโดยไม่คิด แต่ต้องเรียนรู้พร้อมทำแบบฝึกหัดไปด้วยกัน ครูเป็นกำลังใจให้ผู้ปกครองและเด็กทุกคนครับ แบบฝึกหัด 5.13 โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ หน้า 152 153 154 ข้อ 1 แก้โจทย์ปัญหา 1.1 แก้วตามีดินสอในกล่อง 6 แท่ง ใส่เครื่องหมายขีด เป็นสิ่งที่โจทย์บอก 1 ต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่ง ใส่เครื่องหมายขีด เป็นสิ่งที่โจทย์ถามเพราะมีคำว่ากี่ ดังนั้นเราจะใส่หมายเลข 3 กำกับลงไปนะครับ จึงจะครบ 12 แท่ง ดังนั้นโจทย์ถามคือต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่ง แต่เนื่องจากว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่อยู่ในส่วนที่ 2 จึงจะครบ 12 แท่งนะครับ ดังนั้นโจทย์บอก 2 จึงรวมกับโจทย์ถามเป็นข้อความเดียวกันนะครับ เพื่อให้ข้อความนั้นมีใจความที่สมบูรณ์ขึ้นนะครับ โจทย์บอก 1 แก้วตามีดินสอในกล่องกี่แท่งนะครับ 6 แท่ง ดังนั้นในการวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เราจะมีวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ เด็กๆมาดูนะครับ เราจะวิเคราะห์ประโยคสัญลักษณ์กันอย่างไรนะครับ เด็กๆให้สังเกตนะครับ โจทย์บอก 1 คือ 6 ถูกไหมครับ ต้องใส่เพิ่ม มีคำว่าต้องใส่เพิ่ม แปลว่าทำให้ดินสอที่มีอยู่ในกล่อง 6 แท่งนั้น มีจำนวนมากขึ้นถูกไหมครับ ดังนั้นเป็นการคิดบวก เราก็จะใส่เครื่องหมายบวกเข้าไปนะครับ ตามด้วยกี่แท่ง ก็คือคำถามแทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมถูกไหมครับ จึงจะครบคือเท่ากับ 12 แท่ง เด็กๆเห็นไหมครับว่าวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์แบบนี้ เป็นการหาตัวไม่ทราบค่าใช่ไหมครับ ถ้าเราหาตัวไม่ทราบค่า เรามีวิธีการเชื่อมความสัมพันธ์ของตัวเลขนั่นก็คือ 6 กับ 12 ที่เป็นตัวทราบค่าแล้วนะครับ ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวบวกคิดลบยังจำเรื่องนี้ได้ไหมครับ ดังนั้นเด็กๆก็ไปคิดหาคำตอบโดยเอาตัวที่ทราบค่าทั้งสองคือ 12 ลบด้วย 6 เท่ากับ คำตอบที่เราต้องการ คิดอย่างไรนะครับ 12 ลบ 6 เอาเลขน้อยไว้ในใจนับต่อให้ถึงเลขมากนั่นก็คือเอา 6 ไว้ในใจนับต่อให้ถึง 12 6 แล้ว 7 8 9 10 11 12 ได้คำตอบมาเท่าไหร่นะครับ ได้คำตอบมา 6 ถูกไหมครับ 6 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้นะครับ ตอบต้องใส่เพิ่มอีก 6 แท่งจึงจะครบ 12 แท่ง ยากไหมครับเด็กๆ โจทย์ปัญหา การบวกและโจทย์ปัญหาการลบในแบบฝึก 5.13 นี้จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เราลองไปทำข้อ 1.2 กันต่อนะครับ 1.2 พลอยมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น หลังคำว่ากี่ใส่เครื่องหมายขีด เอ๊ะ มีคำว่ากี่แปลว่าอะไรนะครับเด็กๆ นี่คือเป็นสิ่งที่โจทย์ถามคือหมายเลข 3 ถูกไหมครับ ถ้าแบ่งให้น้อง 7 ชิ้นหลัง 7 ชิ้นนะครับ ใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 1 แล้วยังเหลืออยู่อีก 11 ชิ้นเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 2 นี่คือโครงสร้างของโจทย์ปัญหาเด็กๆต้องจำให้แม่นๆนะครับ ดังนั้นโจทย์ถามคือหมายเลข 3 พลอยมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้น โจทย์บอกหมายเลข 1 แบ่งขนมให้น้องกี่ชิ้นนะครับ 7 ชิ้น บอก 2 เหลืออยู่ แล้วยังเหลืออยู่กี่ชิ้นนะครับ 11 ชิ้น ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เราจะเริ่มต้นอย่างไรนะครับ โจทย์ถามมาก่อนถูกไหมครับ ดังนั้นเราแทนค่าด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม แบ่งให้น้องแปลว่าอะไรครับ ทำให้จำนวนทั้งหมดที่มีอยู่เป็นยังไงนะครับ ลดลงไป เพราะฉะนั้นคิดวิธีลบถูกไหมครับ ให้น้องไปกี่ชิ้นนะครับ 7 ลบด้วย 7 แล้วยังเหลืออยู่คือเท่ากับจำนวนเท่าไหร่นะครับ 11 ถูกไหมครับ นี่คือ ประโยคสัญลักษณ์ ของข้อนี้นะครับ ตัวไม่ทราบค่าลบ7เท่ากับ 11 วิธีการหาตัวไม่ทราบค่า สร้างความสัมพันธ์ถูกไหมครับระหว่างเลข7กับเลข11นะครับ ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์ลบคิด บวกยังจำได้ไหมครับดังนั้น เราเอา7บวกกับ11เพื่อหาคำตอบของข้อนี้นะครับวิธีหาคำตอบ เอาเลข มากไว้ในใจก็คือเลข11ใช่ไหมครับแล้วชูนิ้วขึ้นมาอีก7เด็กๆทำตามนะครับเอา11ไว้ในใจชูมือขึ้นมาอีก7นับต่อจาก11เป็น12 13 14 15 16 17 18เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่นะครับ18ดังนั้นพลอยมีขนมทั้งหมด18ชิ้น ตามทันไหมครับเด็กๆ ทำข้อ2แก้โจทย์ปัญหา 2.1 ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้9ลำหลัง9ลำเด็กๆอย่าลืมทำตามคุณครูด้วยนะครับ ใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอก1ต้องพับอีกกี่ลำใส่เครื่องหมายขีดมีคำว่ากี่ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามถูกไหมครับคือหมายเลข3ที่เหลือจึงจะครบ14ลำจึงเป็นโจทย์บอก2ถูกไหมครับโจทย์ถามคือหมายเลข3ต้องพับอีกกี่ลำ โจทย์บอกหมายเลข1ต้นกล้าพับเรือกระดาษได้กี่ลำนะครับ9ลำ จึงจะครบคือบอก2กี่ลำนะครับ14ลำไปวิเคราะห์โจทย์ปัญหาข้อนี้กันว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอย่างไร โจทย์บอก1มาแล้วคือ9ลำต้องพับอีกคำว่าต้องพับอีกแปลว่าทำให้จำนวน9ลำเพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ คำตอบคือเพิ่มขึ้นคิดวิธีบวก นะครับกี่ลำไม่ทราบ นะครับแทนด้วย เครื่องหมายช่องสี่เหลี่ยม จึงจะครบแทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับจำนวนกี่ลำนะครับ14ลำ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้จะเขียนเป็น9บวกตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ14นั่นเอง อย่าลืม เวลาหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าทำอย่างไรนะครับเด็กๆเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวที่ทราบค่าคือ9กับ14ปรากฏว่าตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวบวกคิดลบถูกไหมครับเอาเลข2จำนวนนี้ไปตั้งใหม่เป็น14ลบด้วย9เพื่อหาคำตอบของข้อนี้ วิธีลบเลข14ลบ9เอาเลข9ไว้ในใจนับต่อให้ถึง14ทำตามนะครับ9แล้ว10 11 12 13 14ได้คำตอบมาจำนวนเท่าไหร่นะครับ5ถูกไหมครับ5จึงเป็นคำตอบต้นกล้าต้องพับอีก5ลำจึงจะครบ14ลำ ข้อ 2.2 หน่อยพับถุงกระดาษได้กี่ถุง หลังคำว่ากี่ถุง ใส่เครื่องหมายขีดมีคำว่ากี่เป็นสิ่งที่โจทย์ถามคือหมายเลข3แม่ให้อีก3ถุงหลัง3ถุงใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก หมายเลข1ที่เหลือทำให้หน่อยมีถุงกระดาษ11ถุงจึงเป็นสิ่งที่โจทย์บอกหมายเลข2ดังนั้นโจทย์ถามคือหมายเลข3หน่อยพับถุงกระดาษได้กี่ถุง โจทย์บอกหมายเลข1แม่ให้อีกจำนวนกี่ถุงนะครับ3ถุงถูกไหมครับโจทย์บอกหมายเลข2ทำให้หน่อยมีถุงกระดาษเป็นกี่ถุงนะครับ11ถุง เราจะไปวิเคราะห์นะครับเพื่อสร้างประโยคสัญลักษณ์ของโจทย์ปัญหาข้อนี้ เด็กๆครับมีคำว่ากี่มาก่อนซึ่งเป็นสิ่งที่โจทย์ถามแทนด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะครับ แม่ให้อีก หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าจำนวนที่ได้มาทำให้เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ ทำให้เพิ่มขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเป็นการคิดบวก นะครับให้อีกจำนวน3ถุงถูกไหมครับทำให้หน่อยแทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับมีถุงกระดาษ เป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับ11ถูกไหมครับดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ ตัวไม่ทราบค่าบวก3เท่ากับ11การหาตัวไม่ทราบค่าทำอย่างไรนะครับเด็กๆเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่าง3กับ11นะปรากฏว่าตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์บวกคิดลบถูกไหมครับเอาเลข2จำนวนนี้มา หาคำตอบโดยการลบกันนั่นก็คือ 11 ลบด้วย 3 เท่ากับคำตอบที่เราต้องการ วิธีคิดเลขลบเอาเลขน้อยก็คือ 3 ไว้ในใจนับไปให้ถึง 11 ทุกคนทำตาม 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 11 ได้มาจำนวนเท่าไหร่นะครับ คำตอบคือ 8 ถูกไหมครับ 8 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ ข้อนี้ตอบหน่อยพับถุงกระดาษได้ 8 ถุง ข้อ 3 เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ 3.1 แก้วตามีลูกโป่งสีแดงและสีฟ้ารวมกัน 15 ลูก หลัง 15 ลูกใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอกหมายเลข 1 เป็นลูกโป่งสีแดงกี่ลูก หลังคำว่ากี่ลูกใส่เครื่องหมายขีดมีคำว่ากี่ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามเป็นหมายเลข 3 ถูกไหมครับ ถ้าเป็นลูกโป่งสีฟ้า 7 ลูกจึงเป็นสิ่งที่โจทย์บอกอย่างที่ 2 ถูกไหมครับ เราจะมาสร้างประโยคสัญลักษณ์โดยการวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันนะครับ ว่าเราจะสร้างประโยคสัญลักษณ์อย่างไรนะครับ แก้วตามีลูกโป่งสีแดงและลูกโป่งสีฟ้ารวมกันเด็กๆสังเกตนะครับ คุณครูทำอะไรให้ดู เด็กๆเห็นไหมครับว่านี่คือเรื่องของอะไรครับ นี่คือเรื่องของส่วนรวมส่วนย่อยถูกไหมครับ ในลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับว่าเราเอาลูกโป่งสองสีมาแยกออกจากกันนะครับนะจัดเป็น2กลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นสีแดงอีกกลุ่มหนึ่งเป็นสีฟ้า แต่ที่เราไม่ทราบคือกลุ่มสีแดงนะครับ เราทราบแต่กลุ่มสีฟ้า แต่ทั้ง2กลุ่มรวมกันนั้นเราทราบแล้ว ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้เราจะทำอย่างไรนะครับ ในขณะที่ลูกโป่งทั้งสองสีรวมกันเป็น 15 นะครับ ลูกโป่งสีแดงเรายังไม่ทราบเพราะคือคำถาม แต่ลูกโป่งสีฟ้านั้นทราบแล้วเพราะเป็นคำตอบนะครับ จากเรื่องความสัมพันธ์ของส่วนรวมส่วนย่อยเด็กๆ เราจะสร้างเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ นั่นคือ 15 ลบด้วยลูกโป่งสีแดง ซึ่งเรายังไม่ทราบ และ คำตอบเท่ากับลูกโป่งสีฟ้าก็คือ 7 ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ 15 ลบ ตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 7 นั่นเอง เวลาหาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าทำอย่างไรนะครับสร้างความสัมพันธ์เด็กๆอย่าลืมสร้างความสัมพันธ์ด้วยเส้นแบบนี้ด้วยนะครับตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวลบขีดลบถูกไหมครับดังนั้น15กับ7เอามาทำการลบกันเห็นไหมครับว่า15ลบ7เท่ากับคำตอบที่เราต้องการวิธีลบเลขทำอย่างไรนะครับเอาเลข7ไว้ในใจนะครับนับต่อให้ถึง15ทุกคนทำตามครับจาก7แล้ว8 9 10 11 12 13 14 15ได้คำตอบเท่าไหร่นะครับ8ถูกไหมครับ8จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ตอบเป็นลูกโป่งสีแดง8ลูก ข้อ 3.2 ใบบัวมีขนมเปียกปูนกี่ชิ้นหลังกี่ชิ้นใส่เครื่องหมายขีด สังเกตคำว่ากี่ เป็นสิ่งที่โจทย์ถามเขียนหมายเลข3ใส่บาตรไป8ชิ้นหลัง8ชิ้นใส่เครื่องหมายขีดเป็นบอก1แล้วเหลืออยู่8ชิ้นจึงเป็นบอก2นี่เป็นโครงสร้างของโจทย์ปัญหาเด็กๆต้องแยกอย่างนี้ให้ได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะไปเขียนประโยคสัญลักษณ์โดยการวิเคราะห์ในส่วนที่ โจทย์ให้มานะครับ มีคำว่ากี่แทนด้วยเครื่องหมายเลยนะครับสี่เหลี่ยมใส่บาตรไป8ชิ้น จากเดิมมีกี่ชิ้นไม่รู้รู้แต่ว่าเอาไปใส่บาตรแปลว่าจำนวนที่เราเอาออกไปเป็นการทำให้เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับ คำตอบคือทำให้ลดลงดังนั้นคิดลบ ลบด้วยจำนวนที่เอาออกไปคือ8ชิ้นแล้วยังเหลืออยู่คือเท่ากับกี่ชิ้นนะครับ8ชิ้น ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คือ ตัวไม่ทราบค่าลบ8เท่ากับ8หาคำตอบของตัวไม่ทราบค่าทำอย่างไรนะครับเชื่อมความสัมพันธ์ของตัวเลขระหว่าง8กับ8ตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวตั้งโจทย์ลบคิดบวกยังจำได้ไหมครับ เอาเลข2จำนวนนี้มาทำการบวกกันนั่นคือ8บวก8เท่ากับคำตอบที่เราต้องการนะครับวิธีคิดเอาเลข มากไว้ในใจแต่เนื่องจาก8กับ8เป็นจำนวนที่เท่ากันเพราะฉะนั้นใช้เลขใดก็ได้ไว้ในใจเอา8ไว้ในใจแล้วชูมือขึ้นมาอีก8นับต่อจาก8เป็น9 10 11 12 13 14 15 16เพราะฉะนั้น8บวก8เป็น16 16 16 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้นั่นคือใบบัวมีขนมเปียกปูน16 ชิ้น ข้อ 3.3 ขุนมีลูกอม 18 เม็ดหลัง 18 เม็ดใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 1. ให้เพื่อนไปแล้วยังเหลือลูกอม 7 เม็ดหลัง 7 เม็ดใส่เครื่องหมายขีดเป็นสิ่งที่โจทย์บอก 2. ขุนให้ลูกอมเพื่อนไปกี่เม็ดมีคำว่ากี่เป็นสิ่งที่โจทย์ถามคือหมายเลข 3 ตามโครงสร้างของโจทย์ปัญหานะครับมี 3 ส่วน เราจะไปวิเคราะห์นะครับว่าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์จากโจทย์ปัญหานี้ว่าอย่างไรเด็กๆมีคำว่า ให้ลูกอมเพื่อน ให้ลูกอมเพื่อนไปแปลว่าลูกอมที่เรามีอยู่ตั้งแต่แรกนั้น เพิ่มขึ้นหรือลดลงครับคำตอบคือลดลงจึงสร้างประโยคสัญลักษณ์ว่า18 ลบ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้เราไม่เรียกว่าช่องสี่เหลี่ยมเป็นตัวไม่ทราบค่านะครับเด็กๆห้ามโยงเส้นเชื่อมความสัมพันธ์ทำอย่างนั้นไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเราต้องการหาคำตอบซึ่งโจทย์กำหนดแล้วว่าประโยคสัญลักษณ์นี้เป็นการลบนั่นคือผลลบนะครับดังนั้น18ลบ7คิดอย่างไรนะครับเอาเลข7ไว้ในใจนับต่อให้ถึง18 7แล้ว8 9 10 11 12 13 14 15 16 17อ้าวนิ้วหมดแล้วทำอย่างไรนะครับเก็บนิ้วนับต่อเป็น18ดังนั้นที่เราเก็บไปคือ10บวกอีก1เป็นเท่าไหร่นะครับ11ถูกไหมครับข้อนี้ตอบ11ขุนให้ลูกอมเพื่อนไป11เม็ด แต่ข้อนี้ถ้าเด็กๆจะ คิดวิเคราะห์โจทย์ปัญหาให้ดีๆนะครับมันจะมีคำที่ซ่อนอยู่ ให้เพื่อนไปแล้วยังเหลือลูกอม7เม็ด ในโจทย์บอก2เนี่ยเราสามารถ เปลี่ยนประโยคสัญลักษณ์หาคำตอบได้อีกวิธีหนึ่งนั่นก็คือ เอา18ลบด้วย ให้เพื่อนไปแล้วเท่าไหร่ไม่ทราบ แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมแล้วยังเหลือลูกอมอยู่เท่ากับ7เม็ด เด็กๆสังเกตนะครับว่า ถ้าเราจะคิดวิธีนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เหตุผลเพราะอะไร นี่คือตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวลบ เห็นไหมครับว่าต่างจาก วิธีคิด วิธีแรกเมื่อกี้ คือผลลบ เนื่องจาก 18 ลบ 7 ดังนั้นหาผลลบของ 18 ลบ 7 แต่ในขณะนี้เป็นการหาตัวไม่ทราบค่า จึงต้องสร้างความสัมพันธ์ระหว่าง 18 กับ 7 เห็นไหมครับว่าตัวไม่ทราบค่าเป็นตัวลบ ดังนั้นคิดวิธีลบ ก็เป็นวิธีการคิดเช่นเดียวกันกับประโยคสัญลักษณ์ถูกไหมครับ นั่นก็คือเอา 18 ลบด้วย 7 เพื่อหาคำตอบ วิธีคิดถ้าเราไม่เอาเลขน้อยไว้ในใจนับต่อให้ถึง 18 มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเอาหลักหน่วยลบด้วยหลักหน่วย ก็คือเอา 8 ลบด้วย 7 ได้คำตอบเท่าไหร่นะครับ เด็กๆในหลักหน่วยคำตอบคือเลข 1 ในหลักหน่วยถูกไหมครับ ส่วนเลข 1 ในหลัก 10 นั้นไม่มีตัวลบ เห็นไหมครับว่าเลข 1 หน้าเลข 7 ไม่มี ดังนั้นทำอย่างไรนะครับ เอาเลข 1 ที่เป็นหลัก 10 มาวางข้างหน้าเลข 1 ที่เราหาคำตอบไว้ได้แล้ว ก็จะได้คำตอบเช่นเดียวกัน ดังนั้น 18 ลบ 7 เท่ากับ 11 จึงเป็นคำตอบของข้อนี้ เพราะฉะนั้นข้อนี้เด็กๆ ถ้าใครหาคำตอบมาได้เหมือนกับประโยคสัญลักษณ์ 18 ลบ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ก็ถือว่าถูกต้อง หรือใครจะหาคำตอบจากประโยคสัญลักษณ์เป็น 18 ลบตัวไม่ทราบค่าเท่ากับ 7 และหาคำตอบจาก 18 ลบ 7 เท่ากับ 11 ก็ได้คำตอบเป็นคำตอบเหมือนกันทั้ง 2 วิธี จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องทั้ง 2 วิธีนะครับ เรื่องของโจทย์ปัญหา เรื่องของการฝึกทักษะในการคิดวิเคราะห์นะครับ เด็กๆต้องพยายามทบทวนบ่อยๆนะครับ คุณครูเป็นกำลังใจให้แล้วพบกันใหม่กับแบบฝึกครั้งต่อไป สวัสดีครับ